สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำชีพธรรมคำวิเศษนะครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สิบแปดนาฬิกาสามนาทีครับ ครับก็ หลังจากที่คุณเศรษฐา ทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีได้รับโปรดเกล้าจากพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว เมื่อวานนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ยกเพื่อไทยครับ เรามาดูในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับว่าด้วย คณะรัฐมนตรีนะครับซึ่ง จะเป็นกระบวนการในการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วก็การ สาบานตนเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็การแถลงนโยบาย ต่อรัฐสภานะครับซึ่งอยู่ในหมวดที่แปดคณะรัฐมนตรีนะครับเรามาดูกันนะครับ ในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้า พระมหากษัตริย์นะครับทรง พระมหากษัตริย์นะครับทรงแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นไม่เกิน สามสิบห้าคนครับประกอบกันเป็นคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตาม หลักรับผิดชอบร่วมกันครับ นายกรัฐมนตรีนะครับจะต้อง ต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎร ให้ความเห็นชอบตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับ ให้ประธานสภานี่ฮะ ให้ประธานสภา ผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงลงนาม รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับ นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่ง รวมกันแล้วไม่เกินแปดปีเกินแปดปีไม่ได้นะครับเกินแปดปีไม่ได้ ทางนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แต่มิได้นับรวมระยะเวลา ระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังจากพ้นตำแหน่งนะครับ มาดูมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณา ให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งควรรับ ตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี จากบุคคลผู้มีคุณสมบัติ และ ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ และเป็นผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ พรรคการเมือง แจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด เฉพาะจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง ที่มีสมาชิกได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสมาชิก ทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ การเสนอชื่อตามวรรคหนึ่งต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ วรรคสามนะครับ มติของสภาผู้แทนราษฎร ที่เห็นชอบแต่งตั้งให้บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องกระทำโดยเปิดเผย มีคะแนนมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ของสภาผู้แทนราษฎร อันนี้ก็ที่โหวตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสองเลยนะครับ มาดูมาตราหนึ่งร้อยหกสิบนะครับนี่มาตราหนึ่งร้อยหกสิบ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบคุณสมบัติของ ผู้ที่จะเป็นรัฐมนตรีนะครับ หนึ่ง ต้องมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดนะครับ สอง เป็น มีอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีครับ สาม สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า สี่ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ห้า ไม่มีพฤติกรรม อันเป็นการฝ่าฝืน และไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับ หก ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด นะครับ เจ็ด ไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาจำคุกแม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุด หรือมีการรอการลงโทษเว้นแต่จะมีความผิด อันเกิด อันได้กระทำโดยประมาทความผิดละหุโทษหรือความผิดหมิ่นประมาท วงเล็บแปดนะครับ ไม่เป็นผู้ไม่เป็นผู้เคยพ้นจากตำแหน่งเพราะกระทำการ อันต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกหรือมาตราหนึ่งแปดเจ็ด มาแล้ว ไม่ถึงสองปีนับตั้งแต่วันแต่งตั้งนะครับ มาดูมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครับนี่นี่นี่สำคัญเลย ก่อนจะเข้ารับหน้าที่นะครับรัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ครับข้าพุทธเจ้าวงเล็บ ชื่อผู้ปฏิญาณขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพุทธเจ้าจะจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติ หน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประเทศเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ในกรณีที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อน ที่จะถวายสัตย์ปฏิญาณให้คณะรัฐมนตรีนั้นดำเนินการตาม มาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองวรรคสองได้ ในกรณีเช่นนี้คณะรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปดวงเล็บหนึ่งพ้นจากหน้าที่นับตั้งแต่วัน นับ วันที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมดังกล่าวนะครับ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองครับ คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดิน ต้อง แถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐแนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติ แต่ต้องชี้แจงที่มาของรายได้ที่จะนำมาจ่ายใช้จ่ายในการดำเนินงานในดำเนินนโยบาย โดยไม่มีการลง มติความไว้วางใจทั้งนี้ ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่เข้ารับหน้าที่นะครับนี่ฮะที่จะแจก เงินดิจิตอลเนี่ย <laughs> นี่ต้องต้องแถลงก่อนตอนนี้บางคนบอกจ่ายเงินดิจิตอลกันแล้วนี่ยังไม่ได้นะครับ ก่อนวรรคสองของหนึ่งหกสองนะครับ ก่อนแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตามวรรคหนึ่งหากมีกรณีสำคัญ และจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งหากปล่อย ให้เนิ่นช้าไปตาม ไปจะกระทบต่อประโยชน์ สำคัญของแผ่นดินคณะรัฐมนตรี ที่จะเข้ารับหน้าที่จะดำเนินการไปพลางก่อนเพียงเท่าที่จำเป็นก็ได้นะครับ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบสาม รัฐมนตรี ย่อมมีสิทธิ์เข้าประชุม และแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงความคิดเห็น ในที่ประชุมสภาแต่ไม่มีสิทธิ์ ลงคะแนนเสียง ลง ออกเสียงลงคะแนนครับโทษครับเว้นแต่เป็นการออกเสียง ลงคะแนนในสภาผู้แทนราษฎรในกรณีที่รัฐมนตรี ผู้นั้นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยให้นำเอกสิทธิ์ ที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มาบังคับใช้โดยอนุโลมนะครับ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในการบริหารราชการแผ่นดินคณะรัฐมนตรีต้องดำเนินตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญกฎหมายและนโยบาย ที่ได้แถลงไว้ต่อสภา และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นั้นด้วย วงเล็บหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจโดยความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละเปิดเผย และมีความรอบคอบและระมัดระวังในการดำเนินกิจการต่างๆเพื่อประโยชน์สูงสุด ของประเทศและประชาชนส่วนร่วมนะครับ สอง วงเล็บสองนะครับ รักษาวินัยในกิจการที่เกี่ยวกับเงินแผ่นดินตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลัง ของรัฐอย่างเคร่งครัด วงเล็บสามครับ ยึดถือและปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีวงเล็บสี่ สร้างเสริมให้ทุกภาคส่วน สังคม ในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมผาสุกและสามัคคีปองดองกัน วรรคสุดท้ายนะครับรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรี ต้องรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรในเรื่อง ที่อยู่ในอำนาจและที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของตน รวมทั้งต้องรับผิดชอบต่อสภารัฐสภา ในการกำหนดนโยบายและการดำเนินการตามนโยบาย ของคณะรัฐมนตรีนะครับ มาตราหนึ่งร้อย หกสิบห้าในกรณีที่ มีปัญหาสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินที่คณะรัฐมนตรีเห็นควร เห็นสมควรจะรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา นายกรัฐมนตรีจะต้องแจ้งไปยังประธานรัฐสภาให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไป ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ในกรณีที่ในกรณีเช่นว่านี้รัฐสภาจะลงมติ ในปัญหาที่อภิปรายมิได้นะครับ อันนี้ก็เป็น แล้วก็มีพ้นจากตำแหน่งนะครับความสิ้นสุดลงเฉพาะตัว นะครับ อันนี้ก็ให้เห็น ให้แฟนรายการได้เห็น นี่เป็นหมวดของคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็เดี๋ยวคณะรัฐมนตรีที่จะเข้าใหม่ ของรัฐบาลผสมที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็จะต้องทำตามรัฐธรรมนูญนี้ครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ